สวัสดีค่ะ วิธีถามคำถามทางเพจพี่กัลค่ะคุณแม่ ไม่ว่าพี่กัลจะลงโพสต์อะไรก็ตาม โพสต์ถ่ายรูปสวยๆโพสต์นู่นนี่นั่นโพสต์อะไรของพี่กัลเนี่ย แม่ไปเม้นไว้ใต้โพสต์นะคะพี่กัลจะได้ตอบล่าสุด ก็คือโพสต์ล่าสุดไม่ว่าจะลงเรื่องอะไรก็ตามไม่เกี่ยวข้องกับคำถามคุณแม่คุณแม่ไปลงไว้เลย วิธีการขอคำปรึกษาเพจพี่กัลเนี่ยง่าย ๆเลย เพราะว่าเวลาที่พี่กัลลงโพสต์แสดงว่าพี่กัลเนี่ยพร้อมที่จะตอบคำถามคุณแม่พี่จะจัดสรรเวลาช่วงนั้นมานั่งตอบ 4-5 คำถามได้ก็ยังดีต่อวันวันไหนว่างเยอะหน่อยก็ตอบเยอะ พอเสร็จแล้วอาจจะแบบก่อนนอนก็มานั่งเปิดนิดนึงตอบก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคะ YouTube เช่นกันเวลา YouTube เนี่ยเวลาพี่กัลลงคลิปอะไรให้มาถามใต้คลิปนั้นถึงแม้ว่าไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นนะคะ เพราะว่าบางคนไปถามคลิปเก่าๆอย่างเงี้ยบางทีถ้ามันแจ้งฝ่ามันพี่กัลจะไปเปิดการแจ้งเตือนดูเนี่ยมันอาจจะ ไม่ทันใจคุณแม่นะคะ แต่ว่ากรณีมีปัญหาเนี่ยพี่กัลก็จะแนะนำว่า ดูสารบัญเพจพี่กัลก่อนเลยว่าแม่มีปัญหาอะไรเลือกข้อหัวข้อนั้นเข้าไปดู คลิป500กว่าคลิปต้องตรงกับปัญหาคุณแม่บ้างแหละเชื่อพี่กัลเนาะ อ้าวข้ามของคุณณภัทรนะคะ เดี๋ยวแม่โกรธนะคะคลิกขึ้นมาแล้วไม่ตอบเนาะน้ำนมแม่ไม่พอเลยให้น้องกินนมชงก่อนนอนพอตื่นน้องอ้วกหมดเลย เป็นเพราะอะไรนะคะ กินเยอะไปไหมนะคะลองดูก่อนว่ากินเยอะไปไหมถ้าไม่กินเยอะไปนะคะ ให้กินแล้วก็อุ้มเลยทีนึงแล้วก็กินต่อนะคะ หรือบางคนก็มีเหมือนกันที่ไม่ถูกกับนมอันนั้นก็ต้องเปลี่ยนนมเพราะกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วกนะคะ อ๋อแต่น้องตื่นนอนไปแล้วเนาะแล้วอ้วกไม่ได้ตื่นไม่ได้อ้วกทันที แนะนำว่าบางทีกินขวดหรือกินแบบกินนมผสมเนี่ยให้เราอุ้มเลยให้ดีก่อนอุ้มหัวสูงสักพักหนึ่งถึงวางนอนให้แม่ลองอุ้มหัวสูงหลังกินนมก่อนละกันแล้ววางนอนว่ายังอ้วกหลังตื่นอีกไหมนะคะ ให้ยาเต้านมแม่แล้วค่ะแต่ลูกไม่ยอมกินนมอะไรเลยนมขวดก็ไม่กินเนาะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้คุณแม่นัดนะคะ คือเมื่อถ้าถามพี่กัลนะคะ ถ้าลูกไม่กินนมอะไรเลยแต่ลูกกินอาหารได้ดีแม่ก็ชดเชยด้วยอาหารที่มีแคลเซียม เข้าไปให้ลูกกินนะคะ แต่ถ้าอยากพยายามให้ลูกกินแม่อาจจะแบบใช้เป็นแก้วสวยๆหรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบแพ็กเกจนมที่มันเป็นแพ็กเกจกล่องสวยๆหรือว่าที่มันเป็นฝาหมุนข้างบนแล้วก็ดูดๆอย่างนั้นน่ะเด็กอ่ะเขาอาจจะชอบเพราะกำลังคิดเขาอาจจะคิดว่าเขากินขนมอยู่ โดยใช้วิธีนี้หลอกล่อนะคะ น้อง2 เดือนนะคะกินนมแม่และนมผงนอนหลับไปสักพักตื่นขึ้นมาแล้วแหวะนมบางทีก็อ้วก เกิดจากอะไรนะคะก็ลองกลับไปดูอย่างที่พี่แกนบอกว่าดูว่ากินนมมากไปไหมนะคะอุ้มหัวสูงหลังกินนมหรือเปล่า คำถามคุณแม่พลอยเพลินถามว่าเวลาที่ ให้ลูกจุ๊บเต้าตอนกลางคืนนะคะสักพักไม่เกิน15 นาที เขาจะบิดตัวแรงมากร้องไห้และปล่อยออกพยายามจับเรือแล้วก็ร้องไม่หยุดเป็นเพราะอะไรคะเพิ่งเป็นมา2 วันน้อง1 เดือน22 วัน ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงน้ำนมพุ่งหรือเปล่าเพราะว่าแม่บอกว่าแม่จับเรือแล้วก็ยังไม่หยุดร้อง ทำให้เขาโกรธหรือว่าแบบฉันกำลังฟินอ่ะแล้วฉันกลายเป็นน้ำนมพุ่งมาโดนเพดานปากฉันมาโดนอะไรตำแหน่งที่ฉันไม่ชอบอ่ะก็เลยหงุดหงิดพาหงุดหงิดให้แม่ลองสังเกตว่าช่วงที่ลูกมีอาการเนี่ยน้ำนมแม่กำลังพุ่งหรือเปล่าถ้าใช่ก็ตามที่พี่แกนบอกเลยนะคะ ลูก1 เดือนครึ่งแม่ต้องกลับไปทำงานแล้วให้หย่านมยังไงดีนะคะ ให้แม่บีบน้ำนมหรือทำสต๊อกน้ำนมให้ลูกนะคะ ไปทำงานก็ปั๊มนมกลับมาให้ลูก ถ้าลูกอยู่บ้านเดียวกับคุณแม่ตอนเย็นนะคะตอนเย็นคุณแม่ก็ กลับมาให้ลูกกินเต้าแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยนะคะน้องจำเป็นจะต้องได้นมแม่ถึง6 เดือนเพราะว่าการทำงานของลำไส้น้องนะคะ เหมาะสำหรับการย่อยนมแม่มากที่สุดและนมแม่ก็มีประโยชน์มากเลย200 กว่าชนิดเนี่ยสารอาหารในน้ำนมแม่ มากที่สุดในโลกเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ยังคงให้นมแม่ต่อแต่ว่าถ้าแม่จำเป็นต้องหย่านมจริงๆนะคะ แม่ก็เพียงแต่ซื้อ นมผงมาให้ลูกกินแล้วก็ฝึกกินขวดนะ ตัวแม่เองก็อาจจะต้องระบายน้ำนมออกเป็นระยะระยะนะคะแต่มันจะทรมานมากถ้าแม่เป็นแม่นมเยอะ1 เดือนกว่าเนี่ยบอกเลยก็คือปั๊มออกให้ลูกกินไปนะคะ คุณแม่หนูเปรี้ยวถามว่าน้อง1 เดือน5 เดือนน้ำหนักไม่ขึ้นเป็นอะไรไหมคะ น้ำหนัก 5.6 ผู้ชายและเกิด 2475 นะคะ คือมันจะมีบางช่วงเวลาที่ลูกป่วย แล้วน้ำหนักลูกจะไม่ขึ้นมีได้นะในช่วงเดือนนั้นถ้ามีลูกป่วยน้ำหนักลูกเหมือนจะลดลงไปแล้วอาจจะขึ้นมาหลังจากหายป่วยแต่กลายเป็นว่าน้ำหนักลูกเนี่ยเท่าเดิมอย่างถ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรมันมีเหตุไงคะมันมีเหตุ หรือว่าลูกฟันขึ้นแล้วกินนมน้อยลงอันนั้นน้ำหนักเท่าเดิมนะคะก็เป็นได้นะคะ5 เดือนน้ำหนัก 5.6 น้องผู้ชายแสดงว่าน้ำหนักน้องเนี่ย ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะต่ำกว่าเกณฑ์ แม่ดูว่ากิน ถ้าน้ำหนักเนี้ยถ้ามุดต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยอย่างเงี้ยแม่ต้องดูแลนมที่น้องกินน้องกินนมอันนี้ถูกไหมมีปัญหาเรื่องถ่ายเป็นมูกเลือดถ่ายบ่อยหรือเปล่าอันนี้มันอาจจะบ่งบอกเรื่องของแพ้นมวัวได้นะก็ต้องไปหาคุณหมอให้คุณหมอวินิจฉัยนะคะหรือเนี่ยปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอแนะนำได้พอน้องน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ถ้ากินนมผสมอยู่เนาะ แม่หนูเปรี้ยวน้องกินนมอะไรถ้ากินนมผสมก็ตามนี้ถ้ากินนมแม่ต้องดูว่าลูกได้น้ำนมส่วนท้ายไหมนะคะ คำถามตอบไม่หมดนะคะต้องขออภัยด้วยหมดเวลาก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาจะมานั่งตอบกันแล้วก็ฝากติดตามเพจไว้ก่อนนะคะอย่างที่พี่กันบอกถ้าลงโพสอะไรให้ถามคำถามทิ้งไว้แล้วก็ นะคะก็ติดตามพี่กันไลฟ์นะคะจริงๆแล้วก็ไลฟ์ค่อนข้างบ่อยนะจริงๆไลฟ์จน เกรงใจว่าจะเบื่อเข้ามาฟังกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็อยากจะมาตอบคำถามนี่แหละพอรู้สึกว่าไลฟ์แล้วมัน ได้คุยอ่ะมันเหมือนเป็นการสื่อสารสองทางอ่ะไลฟ์ได้คุยแล้วได้ตอบแล้วแม่ท่านอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทาง YouTube เนี่ยก็คือได้ฟังด้วยนะคะเผื่อว่าตรงกับประเด็นของตัวเองนะคะ ถ้าโดยส่วนใหญ่พี่กันก็จะไลฟ์สมมติว่าจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีเวลาเที่ยงครึ่งนะคะแล้ววันศุกร์ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไลฟ์ช่วง 3 ทุ่มทุกอาทิตย์นะคะที่จะไลฟ์เป็นประจำเนาะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ